วันหยุดนี้ถ้าคุณไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน เราแนะนำให้มาที่จันทบุรี นอนโฮมสเตย์ กินปู ดูเหยี่ยว บุฟเฟ่อาหารทะเลแบบจุกๆ ราคาหลักพันต้นๆ ตามมาเลยที่เอกสุวรรณ์โฮมสเตย์ เอกสุวรรณ์โฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์สไตล์โมเดิร์น ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองชิมอำเภอแหลมสิงห์ ห่างจากตัวเมืองจันทบุรีเพียง 35 กิโลเมตรเท่านั้น มีสถานที่ใกล้เคียงหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์สีน้ำเงินวัดปากน้ำแขมหนู สะพานแหลมสิงห์หรือสะพานตากสินมหาราช โอ้โห ยาวเป็นกิโลเลย ถัดไปอีกหน่อย มีจุดชมวิวผาสุกนิรันดร์ไปเช็คอินคาเฟ่ริมหน้าผา ชมวิวหลักล้าน ที่สกายวิวคาเฟ่ แวะทำบุญกันได้ที่วัดเกาะเปิด ถ่ายรูปอัพโซเชียลได้ตลอดทางเลยค่ะ เรามาถึงเอกสุวรรณโฮมสเตย์กันตั้งแต่เที่ยง ที่นี่มีห้องพักหลายแบบเลยค่ะ มีห้องพัก VIP แบบคู่รัก ห้องพักสำหรับท่านที่มาแบบครอบครัว และห้องพักสำหรับที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ รองรับได้มากถึง 14 คนต่อหลังเลยค่ะ มื้อแรกของที่นี่ เรามาจัดกันที่มื้อเที่ยงเลยค่ะ มาถึงโต๊ะก็โอ้โห อาหารเต็มโต๊ะเลย มีปูผัดผงกะหรี่ น้ำพริกปูไข่ หมูชมวง อาหารขึ้นชื่อของจันทบุรีเลยค่ะ ต่อด้วยต้มจืดเต้าหู้ ทอดมันปลา และส้มตำที่สามารถตำได้เองตามใจชอบเลยค่ะ เยอะไปไหนเนี่ย พออิ่มมื้อเที่ยง เราก็เดินย่อยถ่ายรูปเล่นกันชิวๆต่อค่ะ ที่นี่เขาสร้างสไตล์โมเดิร์นแบบมินิมอล โทนสีสบายตา ถ่ายรูปออกมาสวยเก๋มากเลยค่ะ พอถึงเวลาบ่าย 2 โมง staff ก็เรียกรวมตัวกันค่ะ เพื่อจะพาพวกเราไปทำกิจกรรมล่องแพดูเหยี่ยว แพนะคะ มีให้เลือก 2 แบบค่ะ แบบมีหลังคาแล้วก็แบบ open เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ระหว่างทางที่เราล่องแพนะคะ อากาศดีสดชื่นมากเลย บรรยากาศสองข้างทางจะเป็นป่าโกงกางค่ะ มีฝูงเหยี่ยวบินมาให้ชม ท่ามกลางสายลมแสงแดดอ่อนๆ สายน้ำเย็นๆ ฟินสุดๆเลยค่ะโอ้โหเขาจอดให้ลงเล่นน้ำด้วยนะคะ กลับจากล่องแพดื่มด่ำธรรมชาติ เราก็มาสนุกกับสวนน้ำค่ะ สวนน้ำและสไลเดอร์ของที่นี่ใหญ่อลังการมากๆ กระโดดกันแบบสะใจกันเลยทีเดียว ฟิว มาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว อยู่ที่บุฟเฟ่ต์มื้อเย็นแบบจัดเต็มค่ะ บุฟเฟ่ต์อาหารทะเล มีทั้งปูตัวใหญ่ๆเท่าหน้า กุ้งเผาเนื้อแน่นๆ ต้มยำทะเล ปลากระพงทอดราดน้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลาสดๆ เนื้อหวานฉ่ำมาก หอยนางรมทรงเครื่อง อันนี้ละลายในปากเลยค่ะ ไม่มีความคาวเลย สั่งเพิ่มได้ไม่อั้นด้วยนะ ทานกันให้จุกๆไปเลย ที่นี่เขามีดนตรีสดทุกวันเสาร์ด้วยนะ อิ่มแล้วก็ไปเดินย่อยถ่ายรูปอีกตามเคย อากาศช่วงกลางคืนนะคะ เย็นสบายมากๆ แล้วก็แสงสวยด้วย ถ่ายรูปนิดนึงละกันชึบชึบชึบ ตื่นเช้ามาก่อนกลับ เรามาทานอาหารบุฟเฟ่ต์อีกมื้อค่ะ มีทั้งข้าวต้มรวมมิตร ข้าวผัด เส้นจานผัดปู รสชาติอร่อยถูกปากมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเบรคฟาสต์ไข่ดาวไส้กรอกปาท่องโก๋กรอบๆพร้อมน้ำจิ้มแบบคนเมืองจันทร์หรือจะจิ้มนมแบบเยิ้มๆได้ทานแล้วต้องร้องว้าว นอนโฮมสเตย์สไตล์โมเดิร์น ล่องแพชมเหยี่ยว เล่นสวนน้ำใหญ่ๆแบบจัดเต็ม บุฟเฟ่อาหารทะเลแบบจุกๆ ต้องที่เอกสุวรรณ์โฮมสเตย์